มาเราอยู่ที่ซอยเทศบาล 12 นะครับ ซอยท่าเรือจ้ะ มากินข้าวแกงบุฟเฟ่ต์นะครับ ประมาณ 10โมงครึ่งจะมาได้เลยจ้ะ หัวละ 69 บาทนะร้านข้าวแกงสองพี่น้อง นี่สวัสดีครับนี่สวัสดีจ้ะ ลูกค้ามาแล้วนะฮะได้เวลากินข้าวโอ้มีพะโล้ พะโล้ของโปรดกับข้าวเยอะมากเลย นี่ก็ตักได้เลยนะครับ อิ่มไม่อั้น
ผมจนแบบ
มีลาบหมูสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับป้า มากินข้าวเช้าด้วยกันจ้ะ อาหารหลายอย่างก็ตักได้เลยนะฮะตักข้าวแล้วก็ตักกลับเลย มีลาบหมู มีผัด
บ่ได้ขายกระยา
นี่ นะครับ นี่ผัดไก่ ผัดผัก
อันนี้แกงใต้เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้อร่อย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 ปลาไก่
เดี๋ยวมีแกงใต้เดี๋ยวมีแกงใต้นี่มา
โอเคแล้วมีขนมจีน
จ้า แล้วมีขนมจีนด้วย ข้าวสวยจ้ะ อันนี้มีขนมจีนนะครับนี่
เอาได้อยู่ได้อยู่ข้าวเหนียวเปียก
นะครับอ่ะเตรียม
ก็ขนมจีนอันนั้นมาตั้งมาแบบ
จ้า นี่ข้าวผัดนะครับจ้า มาเดี๋ยวมีขนมจีนมีของหวานนะครับ อิ่มคุ้มเลยจ้า69 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะกินเมื่อกี้กินไปจานหนึ่งละ มาแล้วนะเราตักของโปรดของเราก็จะเป็นผัดเผ็ดปลาดุกแล้วก็ผัดเครื่องในไก่นะครับ ทีนี้มีนี่ด้วยนะผัดสตอจ้านะครับมาเอา ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาแล้วก็จะมีน้ำพริกกะปินะครับ เด็ดๆเลยนะครับมากิน บุฟเฟ่ก็จะเริ่มประมาณ 10:30 นะครับมาได้เลยแต่ถ้ามาตอนเช้านี่ก็จะเป็นตักธรรมดานะครับก็2อย่างราดข้าวก็40 บาทนะครับ3อย่างก็50 บาท พอ 10:30 ก็จะเป็นบุฟเฟ่ยาวไปเลย วันนี้มารอกินบุฟเฟ่ เลยเต็มที่ <laughs> กินผัดสตอ ของโปรด <coughs> แล้วก็จะมี ของหวานนะครับ <coughs> ตักได้ตลอด มีส้มตำตำบักหุ่งตำเอาโลด อิ่มคุ้มเลย69 บาท มาอันนี้จานที่สองจ้ะ <laughs> จัดเต็มจัดเต็มพะโล้มาแล้วนะมีพะโล้แล้วก็ผัดแกงเผ็ดใต้นะครับ แล้วก็นี่ของโปรดกับ นี่ผัดเผ็ดปลาดุกเหมือนเดิมนะครับนะ ของโปรดของโปรดแต่ว่านี่กินไข่พะโล้สองฟอง69 บาทจ้ะตักเต็มที่ เดี๋ยวมีของหวานตบท้ายอีกนะครับนะ นี่นะครับ อืม อืม อืมขออภัย อืม สวัสดีครับครูเก๋ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครูเก๋ครับ อ่า ลูกค้าก็ ลูกค้ากำลังมากินข้าวนะครับ มากินข้าวกันนี่10:30นะ10:30จ้ะ หลัง10:30ก็มาได้เลย จะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับแต่ถ้ามาตอนเช้าก็เป็นตักราดนะครับ อ่า อืม อืม ครับ <laughs> ครับผมน่ารักกลับแล้วครับ จ้ะอ๋อครับผมครับโอเคไม่เป็นไรครับจ้ะอืมครับครับ จ้ะ ครับอากาศมันเปลี่ยน จ้ะ อืม ทำทุกอย่าง น้ำพริกกะปิเหยาะไปเลย จ้ะ
ต้มเลยแบบ DIY ชื่อแกของ39
อืม
บาท เออบอกวันนี้39 บาทโอ้มี
อืม นี่ตรงนู้นจะเป็นหน้าที่ว่าการอำเภอนะครับ ซอยนี้จะเป็นซอย12จ้านะครับ มาพามากินข้าวเช้าอ่ะ นี่ เข้ามากลางซอยก็จะเป็นร้านสองพี่น้องจ้าข้าวแกง เขามีข้าวแกงบุฟเฟ่ด้วยนะฮะเราก็เลยมาดู จะมีอะไรบ้างข้าวแกงบุฟเฟ่หัวละ69 บาท จ้าแต่ก่อนเพื่อนกะ ตั้งร้านอยู่ตรงหน้าวัดไทยนะ อันนี้ก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็สะดวกสบายกว้างขวางมีโต๊ะเก้าอี้นั่งได้ใหญ่ๆยาวๆเลยนะครับ มาแล้วมาแล้ว จ้า
ไม่เอา
นี่เมนูแซ่บๆเยอะแยะเลย
แยกไหมหรือว่าราดไปเลยวันนี้มีของอร่อย
จ้ามา
ราดไปเลย
นะครับ
นั่นแหละแยกกลับไหมหรือว่าราดไปเลย ค่ะราดไปเลยค่ะ แป๊บนึงรอข้าวก่อนจ้า
จ้า อ๋อ รอข้าวก่อน
เมื่อข้าวเขายกมาให้บอก
จ้า
ให้ข้าวใส่ถุงมา
ไม่ใส่ของ
จ้าอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะนี่นั่งสบายๆ นะครับมา จ้าสวัสดีครับ <laughs> กว้างขวางกว่าเดิมนะร้านเรา นี่มาหลายท่านก็มาทานข้าวเช้า สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่จ้า มา สวัสดีเช้าวันอาทิตย์สดใสจ้านะครับอากาศก็ ครึมๆเนี่ยจักหน่อยเนาะ8 โมงกว่าจะ9 โมงแล้วนะครับอยู่ที่บขส.พลพิสัยจ้ะบขส.ตอนนี้ก็มีแต่รถตู้นะครับ ให้บริการไปอุดรไปหนองคาย รถบัสก็มีเที่ยวเดียวแต่บ่ค่อยเห็นมาแลนบ่รู้ว่าเพิ่นมาจากโมงรถบัสน้ำอ้อย แอดมินโอละหนอสทโอนะครับอยู่ที่บขส.พลพิสัยจ้าสบายดีพี่น้องป้องปายทุกคนจ้ะไทยพลพิสัยบ้านเฮา นี่ มาธุระพอดีก็เลย เก็บบรรยากาศบขส.มาให้ชมจ้ะยามเช้า โอ้คนมาขายฝักบัว ก็จะมีฝักบัวมาขาย จะมีผลไม้ตามฤดูกาลนี่จะเป็น สำล้ออ่ะ นี่โอ้ตู้จ่อย ขายก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าเจ้าเดิม ขายตั้งแต่เฝ้าไร่ฮอดปากสวย นี่พี่น้องบ้านเฮาก็อ่ะเดินทางด้วย ซาเล้งก็สะดวกนะพอดี มาเจอตู้จ่อยเจ้าเก่าเจ้าดังเมืองพลพิสัยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราสิไปธุระอยู่บ่ได้อุดหนุนเพิ่น จ้า นี่นะครับมา ลูกค้าใส่เครื่องปรุงได้เลย <laughs> จ้าโอ้ยเดี๋ยวจะไปธุระอยู่ครับมื้อนี้บ่ได้อุดหนุน <laughs> เดี๋ยวมาถ่ายลง Facebook ให้พี่น้องบ้านเฮาเมืองนี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้าร้านตู้จ่อยนะครับตั้งแต่เฝ้าไร่ฮอดปากสวย เหมาลงทานเท่าไหร่ก็จากพัน 4,000ได้เลย 4,000 5,000เหมาได้เลยสวัสดีเจ๊แป๋วค่ะ เจ๊แป๋วเซเลบจ้า มาดูแลกิจการเหรอคะ
บอกว่าให้ไปซื้อข้าวราดแกงหมดก่อนเลยเห็นไหม
อ๋อ โอเคโอเคไม่พี่ทำกับข้าวกินแต่มันน่าจะเซอร์ไพรส์ มันน่าจะออกไปชิม จ้า เจ๊แป๋วก็มาขายผักและขายอาหารด้วยนะที่ตลาดสดนะครับ นี่ อันนั้นเป็นกระจอดคุยกันจอดโสกัน เช็คข่าวสารนิดนึงอ่ะ มาก็วิถีไทยพลพิสัยบ้านเฮานะครับวันนี้อากาศก็ยังบ่ฮ้อนหลายจ้ะ เมื่อวานฝนตกแห้งๆพี่น้องนะครับช่วงนี้ก็มรสุมเข้าอ่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะครับตากผ้าก็อย่าไปเชื่อฟ้าฝน ง่ายผ่ามา3 รอบแล้วเมื่อวานนี้ จ้ามาอ่ะวันนี้18นะครับ18 มิถุนายนจ้านะครับเมื่อวานนี้โอ้ย ลมฟ้าลมฝนแห้งอยู่บ้านกับต้นไม้ล้มคือกันเนาะวันนี้มาดูความเสียหายของโรงเรียนอนุบาลจุมพลพลพิสัยนะครับนี่ แห้งปานไหนเมืองด้วยนี่นะเอาเสาไฟหักเลยนี่เสาปูนหักเหล็กขาดเลยนะครับนี่ นะมา สุดยอดเลยลมแรงตรงนี้ก็เลยได้ตัดไฟนะครับครึ่งหนึ่งทางนี้กับบ่มีไฟใส่เนาะบัดนี้อันนี้ต้นยางใหญ่ก็ล้มจ้านะต้นยางใหญ่ล้มพี่น้อง ต้นยางใหญ่ล้มใครอยู่ว่ามันล้มตอน5 โมงกว่าเด็กน้อยกลับบ้านแล้วนะครับธรรมดาเด็กน้อยก็เล่นอยู่นี่เพราะเป็นสนามเด็กเล่นนะ ก็รอ ทีมงานเทศบาลมา ทำการ นี่ ทำการแก้ไขให้นะครับเนี่ยโอ้ ฟ้าเกือบล่มทับอาคาร ต้นยางใหญ่นะใหญ่มากนี่ต้นยางใหญ่ โอ้นี่บอกนี่หมากยางโอ้เหมือนลูกแอปเปิลเล็ก คือลูกแอปเปิลไหม ต้นยางต้นยาง เป็นลูกยางแบบนี้ มา อ่ะ นี่นะครับมี ต้นใหญ่หลายหลายสิบปีโอ้ล้มนี่มันก็ดึงสายไฟแล้วก็ ต้นนี้ก็เลยหักนะต้นเสาไฟฟ้าก็หักด้วยและอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ต้นนี้ต้นไทรนะครับไทรย้อยนะครับนี่ นี่ก็หักแบบนี้เลยนะครับล่มนี่ถอนรากถอนโคนเลย ต้นนี้ก็มีอายุหลายสิบปีเนาะนะครับเขามาเรียนอยู่นี่ตั้งแต่น้อยเกิดมาก็เห็นแล้วนะครับต้นนี้นะครับนี่ มา ต้นไทรย้อยนะครับล้มแล้วจะล้มแล้วนี่ จะมีรอบๆสนามบอลเนาะนะครับนี่ ต้นใหญ่เลยนะครับนี่ก็ต้องจัดการ เอาเลื่อยมานะฮะต้องเอาเลื่อยมาแล้วก็เลื่อยเป็นท่อนเล็กๆแล้วก็ได้ขนออกไปทิ้งนะครับ นี่ต้นไทร ก็จาก พายุลมฝนเมื่อวานนี้นะครับล้มแห้งหลายพี่น้องแต่ว่านี่ต้นอโศกอินเดียนี่ยังไม่ล้มแต่ว่าพวกนี้มันรับน้ำหนักเยอะ กิ่งก้านสาขามันใหญ่นะครับนี่ มาก็มีอีกหลายจุดนะครับนี่ทางเทศบาลก็ออกไปสำรวจแต่เมื่อวานแล้วล่ะแล้วก็ท่านนายกก็สั่งการให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับแล้วก็จะทำการวางแผนซ่อมแซมช่วยเหลือ ในโอกาสต่อไปนะครับ มาตอนนี้เจ้าหน้าที่ของ เทศบาลตำบลพลพิสัยนะครับมากันแล้วนะครับนี่ท่านนายกก็มอบหมายท่านประธานสภาท่านรองประธานสภานะท่านสมาชิกสวัสดีครับสวัสดีครับ มีผอ.กองนี่มาร่วมช่วยกันนะครับเดี๋ยวเรารอเลื่อยนี่เลื่อยมาละ นี่นะครับ อ่ะ ต้นใหญ่หลายพี่น้องเบิร์ดมือแล้วเมื่อนี้นะ ทำเรื่องซื้อเลื่อย มา สวัสดีครับจาหนูครับสวัสดีครับ จาหนูก็มานะจาหนูก็มา ร่วมด้วยช่วยกันเอา ผลไม้ละมือนี่
มีบ่ามันน้อยมันต้อง ไม่เป็นไร เก็บเอกสารที่ซื้อจากร้านไหนไว้
ต้องขอบคุณทางเทศบาลตำบลพลพิสัยนะครับโดยท่านนายแพทย์สรรสุนทรธนากุลนะครับมอบหมายให้ ทางเจ้าหน้าที่ของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับและเจ้าหน้าที่ของกองช่าง เทศบาลตำบลพลพิสัยนะครับมาร่วมกันตัดต้นไม้นะครับต้นยางที่ล้มนะครับจากพายุลมแรงเมื่อวานนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่โรงเรียนอนุบาลจุมพลพลพิสัยนะครับมาช่วยกัน มีทั้งมีดทั้งผ้าทั้งเลื่อยมือเลื่อยยนต์ <laughs> นี่ใส่ขึ้นรถไปก็ ท่านประธานสภานะท่านรองประธานสภาท่านสมาชิกนะท่านรองผอ.ของโรงเรียนอนุบาลจุมพลนะครับก็มา ให้กำลังใจดูความเรียบร้อยในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ โอ้กิ่งใหญ่ลงละกิ่งใหญ่ลงละ สวัสดีครับ นี่เปิดอันนี้ออกแล้วก็ค่อยโล่งหน่อยโอเคนะฮะ ดีว่ามันล่มตอน5 โมงแรงเนาะเด็กน้อยกลับบ้านแล้วนะครับฝนเริ่มจะตก บอสั้นก็จะมีอันตรายอยู่แล้วเพราะว่าตรงนี้จะเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆด้วยนะครับ มาวันนี้เรามา อยู่ที่ SN แบดมินตันพลพิสัยนะครับนี่สนามแบดมินตันได้มาตรฐานเปิดใหม่นะครับชั่วโมงละ150 บาทจ้ะ มีนักกีฬา ฮึบ โอ้โห ฟาดหนักฟาดหนักอ้าว มา ได้เหงื่อดีฮะได้เหงื่อ ก็จะเป็นสี่คอร์ตมาตรฐานนะครับ นี่มีเก้าอี้ให้นั่ง พัดลมพร้อม เดี๋ยว ว้าย <laughs> ฮึบ ฮึบ ใส่แว่นก่อน มาเยอะใช่ อ๋อสวย จากเธอนั้นน่ารัก เอ้า <laughs> สู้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  ที่ SN แบดมินตันพลพิสัยนะครับ คอร์ตแบดได้มาตรฐานนะครับมี4คอร์ตจ้ะ ชั่วโมงละ150 บาทนะครับนี่ อ๋อวันนี้เฮียกงไม่มา เออ ได้เหงื่ออยู่ค่ะได้เหงื่อ เดี๋ยวเราดูทีมนี้ <laughs> ดูคอร์ดนี้นะคอร์ดนี้ ว้าว ไม่ข้ามไม่ข้าม <laughs> พัว ทุเรียนมาฝากน้องเมษานะครับเด็กหญิงอะไรนะเด็กหญิง
กันติมาสายชน
อยู่ป.ไหนล่ะคะลูกโอ้ยหัวเปียกหมดแล้วป.2ผมยาวละอยู่ป.2
ป .2 ค่ะ
ทับไหนลูก
ป.2/1
หนอคุณครูประจำชั้นชื่ออะไรจำได้หรือยัง
ชื่อว่าคุณครูจีบและก็คุณครูตา
อ๋อมี2คนคุณครูอะไรนะคุณครูจีบกับคุณครูตา
ใช่
อ๋อมีเพื่อนหรือยังมีเพื่อนใหม่หรือยัง
มีชื่อว่ามาเยวและก็เอ๋ย
อืมโอ้มีสองคนก่อนเหรอ
ใจ
อ๋อค่ะวันนี้มีการบ้านไหมคะมีไหม
ไม่มี
หรอปหนึ่งกับปสองนี่ต่างกันไหมทีนี้เรียนปสองยากไหม
ไม่ยาก
อืมไม่ยากเหรอคะอ๋อ เอาตั้งใจเรียนนะลูกโอ้คนเก่ง อืมผมยาวละถ้าจะไว้ผมก็ต้องมัดผมให้พ่อหมานมัดผมเออมันผมจะบานออก
เอาออก
อืมตัวโตขึ้นละ
มันรักษายาก
อ่ะรอพ่อหมานยังไม่มาเดี๋ยวค่อยให้พ่อหมานปอกให้กินนะนี่
ปอกทุเรียน
เออทุเรียนเฮียบาสทุเรียนซิ่งเนี่ย
ตรง นี้ มันมีไข่ออกมาด้วย
มีไข่ <laughs> มันเป็นปุ่มของมันอ๋อนี่เหรอเป็นไข่มันนี่อืม อ่ะให้เวลาเล่นเกม2 นาที แล้วเดี๋ยวจะต้อง ท่องกอไก่ให้ฟังอืม เอาท่อง ABC ดีกว่า
A B C D E F
<laughs>
G H I J K
เอ อ
L M N
N O P
O P Q R S T U V W X Y Z
เย่อะกอไก่กอไก่
กอไก่ขอไข่ขอขวด คอควาย
เอาดังๆ
คอคนคอละคังงองูจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชอยอผู้หญิงดอชาดา
อืม
ตอปาตักถอฐานทอเงินโดนโทพอผู้เท่านอเน่นโดเด็ก
ตอประตัก อืม
ตอเต่าถอถุงทอทหารทอถกนอหนูบอใบไม้
อืม อ่า
ปอปะผอพึ่งฟอฝาพอพันพอสำเภา
อืม
มอม้ายอยักษ์รอ
ยอยักษ์ รอเรือ
เรือ ลิงวอแหวนสอสาลาสอฤษีสอเสือหอหีบยอจุลาออ่างฮอนกคูก
โอ้ไม่มีหอนฮูกตาโตหอนฮูกตาไม่โตเลย
ฮอนกฮูก ตาโต
<laughs>
ฮอนกฮูกตาโต
เขาไม่ได้ท่องเหมือนรุ่นเราแล้วเด็กสมัยนี้อ่ามา